Hejsan hejsan, välkomna till min kanal. Hoppas att är bra med er. วันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงคำว่าชนแก้วหรือว่าดื่มเลยในภาษาสวีดิชค่ะคำนี้นะคะเราจะใช้กันบ่อยมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดื่มกับเพื่อนในบ้านหรือว่าออกไปดื่มกับเพื่อนข้างนอกนะคะ หรือว่าเหมือนเราไปฉลองกับใครแล้วก็มีการดื่มกันนั่นเองค่ะ ในภาษาสวีดิชนะคะคำว่าชนแก้วเนี่ยเราจะพูดว่า skål skål คำนี้นะคะ skål ที่มีความหมายว่าชนแก้วเนี่ยจะเป็นคำในแบบ interjection นะคะ หรือว่าที่ในภาษาไทยเนี่ยเราจะหมายถึงคำอุทานที่แสดงความรู้สึกนั่นเองค่ะ แต่จะมีข้อสังเกตนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะพูดคำว่า skål ที่เป็นคำนามนะคะ หรือว่า substantive ในภาษาสวีดิชเนี่ยคำนี้เนี่ยจะแปลว่าถ้วยนั่นเองค่ะ ถ้วยหรือว่ากะละมังหรือว่าชามอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมเนี่ยเขาเอาคำว่า skål ที่แปลว่าถ้วยหรือว่าชามเนี่ยมาใช้เป็นคำว่าชนแก้วใช่ไหมคะ ที่แอนเคยอ่านมานะคะในสมัยก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวสวีเดนหรือว่าชาวนอร์เวย์หรือว่าชาวเดนมาร์กเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าเวลาทานข้าวหรือว่าดื่มสังสรรค์ใช่ไหมเขาก็จะใส่เบียร์หรือว่าเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์เนี่ยใส่ในถ้วยชามนั่นเองค่ะ เขาเนี่ยก็เลยใช้คำว่า skål ที่แปลว่าชนแก้วก็คือมาจากคำว่าถ้วยชามนั่นเองค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ได้มีแก้วสำหรับเครื่องดื่มประเภทต่างๆนั่นเองค่ะ เขาก็เลยใส่ในถ้วยหรือว่าใส่ในชามนั่นเองค่ะ และในสมัยก่อนนะคะที่แอนได้อ่านมาเนี่ยเขาก็จะใส่เบียร์นี่แหละค่ะ ใส่ไว้ในถ้วยชาม แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ใช่แต่ละคนต่างมีถ้วยเป็นของตัวเองนะคะ ก็คือใส่ในถ้วยแล้วก็เหมือนกับว่าผลัดกันดื่มนั่นเองค่ะ ก็คือเหมือน pass on ให้กับคนต่อๆไปทั้งโต๊ะนั่นเองค่ะ และถ้วยหรือว่าชามนะคะที่ใส่เบียร์หรือว่าแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะเป็นไม้ค่ะ สรุปง่ายๆนะคะคำว่า skål ในภาษาสวีดิชเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะใช้เป็นคำ interjection ใช่ไหมคะ ก็จะแปลว่าดื่มชนแก้วหรือว่าการที่เราเนี่ยใช้หลังจากที่เรา make a toast นั่นเองค่ะ เหมือนเวลาที่ว่ามีงานแต่งงานแล้วก็มีคนขึ้นไปพูดให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีการพูดว่าดื่มเลยชนแก้วอะไรประมาณอย่างนี้ หรือว่าชัยโยอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ และคำนี้นะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเปรียบเหมือนกับคำว่า cheers นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า skål ที่เป็นคำนามนะคะ ก็จะหมายถึงถ้วยชามนั่นเองค่ะ ยังไงแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมนำคำนี้ไปใช้กับชาวสวีเดนนะคะ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่แอนอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆในวันนี้ค่ะ สุดท้ายเนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว Vi ses nästa gång. Hej då!